สวัสดีท่านผู้ชม ในวันนี้จะใช้ สับปะรดจะใช้ สับแล้วต้มเอาไว้แล้วนะ เฮ้ยหน่อไม้ จะใช้ก็เดี๋ยวนี้พูดผิดพูดถูกพี่น้องไง หน่อไม้ ตัดมาจากต้นอยุธยาแล้วก็มาสับต้มเอาไว้ เนี่ย นี่ไก่ตะโพกไก่พี่น้อง น้ำพริก เดี๋ยวมาแกง หน่อไม้แกงคั่วหน่อไม้ไก่กันพี่น้องกะทิตะไคร้เดือดดีแล้วเนี่ย แตกมันแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำพริกนี่จะใช้ตามเองนะ หอมกลุ่นเลยพี่น้องเอ้ยจะใช้ตามเองเผ็ดเผ็ดรสเลยล่ะเขาบอก จะใช้ใช้พริกขี้หนูแห้งตำ แซ่บเลยล่ะ ผัดพริกให้หอมกันพี่น้อง อืม จะใช้ตามเองถึงเครื่อง ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลูกมะกรูด หัวหอมกระเทียมพี่น้องขอเข้าไป อืมโอ้โห หน้านี้หน้าฝนพี่น้อง หน่อไม้เยอะ สวนที่อยุธยาพี่น้อง ผัดพริกให้หอมก่อนพี่น้องเลย ไปจัดการได้เยอะตาชัยเอามาดอง ทำเป็นหน่อไม้ดองหน่อไม้เปรี้ยว แล้วก็ต้มทั้งหัวก็มีใส่ตู้เย็นไว้กินน้ำพริก อันนี้ได้ใช้ต้มเอามาแกง ใส่น้ำล้างครกไปพี่น้อง พริกตำเองหอมพี่น้องเลยใส่เครื่องถึงถึง เผ็ดรสเลยตาชัย ใช้พริกขี้หนูแห้งตามพี่น้องเดี๋ยวผัดพริกให้หอมก่อนพี่น้อง โอ้น้ำพริกตาชัยหอมกลุ่นเลยพี่น้องเลย อืม จะใช้เติมกะทิไปหน่อย หอมมากพี่น้อง โอ้โหหอมเลย อืมพริกตำเองมันเด็ดอย่างเงี้ยพี่น้องนะ เดี๋ยวจะใช้ใส่ไก่เลยพี่น้อง อืมสะโพกไก่ แกงกินขนมจีนพี่น้อง จะใช้หั่นไปใหญ่โตเลย แกงกินเองหั่นใหญ่ๆพี่น้อง ใส่กะทิไป เดี๋ยวปล่อยมันเดือดไปเรื่อยๆพี่น้อง ปิดฝาหน่อย เฮ้ย ฉุนกึกเลยพี่น้องนะ มาดูกันโอ้เดือดพล่านเลย หอมกลุ่นเลยพี่น้องเนี่ยขอบอกเลย อืม พริกตำเองมันเด็ดอย่างเงี้ยพี่น้อง นี่ ใส่หน่อไม้ไปเลย หมดนะหมดเลย แกงคั่วหน่อไม้สับใส่ไก่พี่น้อง นี่กะทิที่เหลืออยู่ใส่ไปเลย ปิดฝา เดือดแล้วพี่น้องมาดูกันโอ้โหหอม โอ้โห กินขนมจีนพี่น้อง มาปรุงกันเลย นี่ผงชูรส สามช้อนกินแล้วผมดก รสดีพี่น้อง นี่น้ำตาลมะพร้าว อืมใส่ไป ใครบอกกิน ผงชูรสเยอะแล้วผมร่วงใช้ หนวดเดือดเต็มมาหมด น้ำปลา ใส่เกลือไปบ้างแล้วพี่น้องอันนี้ใส่น้ำปลาไปนิดหน่อยพอ อย่าไปเชื่อใครเลยพี่น้อง กินแล้วเป็นนู่นเป็นนี่เชื่อตัวเองว่าตัวเองชอบอะไร แต่ใช้กินจังเลยผงชูรส นี่ลูกโดดพี่น้อง เดี๋ยวไปก็พัก โอ้โหน่ากินมากพี่น้องไง อืมไก่ เนื้อไก่ล้วนๆเลยวันนี้ ไก่กับหน่อไม้เนี่ย กินขนมจีนทอดปลาสลิดบางบ่อสักหน่อย เดี๋ยวจะใช้ชิมหน่อยพี่น้อง ทุกอย่างดีแล้ว ก็ใช้ใส่น้ำปลาหน่อยพี่น้องขาดเค็มนิดนึง โอเค เนี่ยใส่ใบ มะกรูดลงไปโหระพาลงไป นี่ นี่เลย โหระพาใส่ไปตอนเดือดๆบนพล่างนี้เลยพี่น้อง เป็นไงน่ากินไหมล่ะ แกงคั่ว หน่อไม้ ไก่นี่แกงคั่วไก่ใส่หน่อไม้ แกงคั่วหน่อไม้ใส่ไก่พี่น้องเสร็จเรียบร้อย เป็นไง น่ากินไหมกินกับขนมจีนพี่น้องเอ้ย มาปิดไฟเลยพี่น้องได้ละ อืมหอมมาก แกงไก่ใส่หน่อไม้แกงหน่อไม้ใส่ไก่ แกงคั่วพี่น้อง หน่อไม้ตัดมาจากต้น ยุทธยา ใช้มาต้มไว้เนี่ย เนี่ย น่ากินไหมล่ะนี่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  นี่พี่น้องไงเสร็จเรียบร้อย แกงคั่วหน่อไม้ใส่ไก่ แกงคั่วไก่ใส่หน่อไม้กับข้าวตาชัยมีหนวดมือนี้น้ำพริกตาชัยตำเองนะรสชาติจัดจ้านเลยเนี่ย หน่อไม้ก็มาสับต้มเองพี่น้อง นี่โอ้โหน่ากินเดี๋ยวกินขนมจีนพี่น้องเดี๋ยวจะทอดปลาสลิดบางบ่อ สักหน่อย ปลาสลิดบางบ่อตาชัยยังอยู่เลยซื้อมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว เนี่ยพี่น้องก็ใช้ทำมาฝากแล้วเนี่ยกินให้อร่อยนะครับกับข้าวตาชัยมีหนวดอร่อยทุกจานวันนี้จัดไป แกงคั่ว หน่อไม้ใส่ไก่ แกงคั่วไก่ใส่หน่อไม้ กับข้าวตาชัยมีหนวดอร่อยทุกจาน ทำมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอบคุณพวก เอฟ ซี ทุกคนขอบคุณผู้ติดตามทุกคน เป็นกำลังใจให้ตาชัย ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับเสร็จเรียบร้อยแกงคั่วไก่ใส่หน่อไม้ กับข้าวตาชัยมีหนวดอร่อยทุกจาน